อันยองอันยองอันยอง อันยองเร็ว
ฮะหมูหยองครับ
ยินดีต้อนรับสู่ Rainbow Six จ้า ไปเกิดที่ไหนดีนะ สนามหญ้ากันเหรอ ตัวประกันอีกแล้วอ่ะอยากเล่นควบคุมพื้นที่ มันฟิลไม่ได
พอได้ควบคุมพื้นที่ปุ๊บก็อยากได้ตัวประกัน
้ ฉุนเฉียวเอาแทชเชอร์ไปเล่นดีกว่า เฮ้ยมีตัวนี่ยังตัวบุกโอเคมีแล้ว support เราต้องการ support ไหม
ตัวเดียวก็เป็นตัวซับนะเว้ย
ไม่แบบซับเลือดอะไรอย่างเงี้ย เราตัวบุกตั้ง3ตัวเลย
มีตัวเจาะที่ไหนอ่ะ
ไอ้บ้านะแอดก็เจาะได้บัคก็เจาะได้เจาะเป็นรูเลย
มันเจาะได้แต่สว
มีวันทูไดอะ
ฮาร์ดวอลมันเจาะไม่ได้
ออกไปเฉยฮะ เขาจะเอาใครเข้ามาแทนนะ
โอ้
อะ ออกกับแม่น้ำหนาเนี่ย
พ่อมึงไต
พูดไม่พอ
พ่อมีไตไงไม่พอตรงไหน
ไม่พอเรารีบมาคำอื่น
พ่อมีไต
โอเคมีมาวริก แล้วก็มีอะไรแค่ตัวสุดท้าย แจ็คแก้ว หน้ามันคล้ายๆนี่จริงๆนะแก ที่ฉันเคยบอกแกเดอะล็อกอะเดอะล็อกเวอร์ชันปิดหน้า คล้ายๆเลย
อยากได้ภาพฮิบานะแบบเก่า
แบบเก่ามันน่าเกลียด มันดูเถื่อนๆไปอะแก มันไม่เหมือนผู้หญิงอะ
มันก็ต้องอย่างนั้นแหละ
มันไม่เหมือนผู้หญิง
<laughs> ตรงนี้เหมือนตอนไหน
เหมือนทอมแต่ก็น่ารัก
ตรงนี้เหมือนพิตตี้บอยมากกว่า
ไม่รู้ว่ามันก็น่ารักกว่าอันนั้นนะอันนั้นมันดูเถื่อนเกินไปอะ เฮ้ยคนสุดท้ายโหลดนานจังวะ รูปโปรไฟล์น่ารักจริงๆรูปกระตุย
คนเราเพิ่งจะเข้ามาใจเย็น
เรื่อง62ด้วยว่ะ มีแต่คนแม่60กว่ากันทั้งนั้นเลยโอ้ยมี100กว่าคือบัคกับเธออะ
ถึงปะ
ใช่ น่าจะได้เล่นเนี่ยฮะ ฉุนเฉียว ฝั่งนู้นก็มีเวล100กว่าโอ้ยังโหด100กว่า เวล100กว่า3คนแล้วค่ะ
เพิ่งจะไปเอาน้ำมาน้ำแข็งเต็มแก้วเล่นเกมไปรอบเดียวไอ้เหี้ยน้ำแข็งละลายหมดแล้ว
แกฝั่งนู้นนะเวล100กว่า4คนเลยนะเว้ย
โอ้ยไม่เป็นไรหรอก
มีเวล192ด้วย
easy บอกเลย easy ดูปากฉัน easy
ไม่อะ แล้วเมื่อไหร่จะได้เล่นเนี่ยโหวตเตะมาออกไปดิอะ
คนอย่างนี้เขาเพิ่งจะเข้ามาฮัลโหล
ก็เข้าฉา
Need to locate the hostage.
ไม่ชอบ ฉีดดึบฉีดดึบ เย้ยตก จะอยู่ใต้ดินแล้วกันนะเอ้าตรงนี้เข้าไม่ได้ ยินดีต้อนรับสู่ใต้ดินใต้ดิน
เหมือนจะเป็นชั้นสองครับ ไม่สองก็หนึ่งอ่ะ
ชั้นหนึ่ง
ชั้นหนึ่ง
มีมิวด้วย
มีโมชี่ด้วย โมชี่หวัดดีเจ
มีโม นอกจากมิวก็ยังมีมอสซี่ต่างหากเยอะเกินไปป่ะ
10 seconds before insertion.
แคทเทิล
มึงจะไม่ให้โดรนกูมีชีวิตอยู่เลยใช่ไหม
5 seconds to go.
ไอ้เหี้ย
ตัวสุดท้ายแล้ววะ
เอาชีวิตกูไปเอาวิญญาณกูไปแทนเถอะไอ้เหี้ยไว้ชีวิตโด
Hostage location is unknown.
รนกูที
Operation is still a go.
โอ้ยนี่ไงดีแล้วที่เอาทัชเชอร์มา จะได้ไปปิดการทำงานให้หมดเลย แกนำที
แบบนะครับ
โอ้ยตรงนี้ตรงนี่
ระวังขวาให้หน่อยระวังขวาให้หน่อย
แกตรงนี้ตรงนี้
ระวังขวาให้หน่อย
รู้แล้ว รู้แล้วแป๊บนึง มีคนออกมาแกมันจะ ว่าแล้วแม่งต้องระเบิด อีนี่เขา สวย สวยครับ
What
แป๊บนึงขอปลาก่อนนะ
แป๊บนึงนะมี ไม่มี โอเคมีตัวหนึ่งตายแล้ว
ขอส่งตัวเข้าไปดูก่อนว่าไอ้นั่นอยู่ไหน โอเคเดี๋ยวหาตัวประกันก่อนนะ เฮ้ยใครยิงโดนไม่ใช่โดนนี่นะ
ฉันเองอะ ยีโดมอซี่โดมอซี่
โอเคโอเค รู้แล้วเขาต้องมาตรงนี้แล้วก็มาปาโอเค ขอพร้อมนะ สวยจ้า ทีนี้เราก็จะใช้โดรนเข้าไปได้แล้ว
Hostage located.
และในห้องมีอีล่าตัวสุดท้าย
มันคือเป็นชั้นสองอะ
มันเห็นใครวะถูกพบแล้วในกล้องจากไหนเนี่ย มีตัวอยู่บนหัวเราด้วยนะ โดนสีฟ้าคือมันเอาไปแล้วเหรอแกชั้นสอง
ต้องครับ
ผมก็ว่าอยู่ว่าพบจากไหนวะ แกมอซี่ลงมา
ลงมาไหน
เดี๋ยวนะ ตรงศพฉันอะมันอยู่ตรงนั้นระวังแล้วกัน
ระแวงอีล่ามากกว่าตอนเนี้ย
เฮ้ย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 สวยมาก เหลือสองตัว มีตัวหนึ่งอยู่ในห้อง อีล่าอยู่เนี่ย
อยู่นี่ไง
เพื่อนสแกนรอยเท้าอยู่ โอ้ เออ เฮ้ยมิวโลโอ้
One OpFor remaining. Friendly, last operator standing.
มิวโลมิว โลมิวโลโลมาก นั่นน่ะ เดี๋ยวนี้ก็ประกัน อ้าอ้า
โอ๊ย
อ้าอ้า อ้า
OpFor neutralized.
คุย
Mission successful.
พูดไม่น่ารัก พูดใหม่สิ
องคชาต
ไม่ได้ พูดใหม่เดี๋ยวนี้นับหนึ่ง
อวัยวะเพศชาย
จะไปนอนที่ไหนก็ไปวันนี้ไม่ต้องนอนในบ้าน
ไอ้ช้างเอ้ย
เล่นเงี้ยน่ารักก็อีก
ช้างน้อยไง
ไอคิวดีไหมใครวันตัวอะไรบ้างไลออนไหมอยากเล่นไลออนวะ
วันแทชเชอร์เหมือนเดิมได้ไหม
เล่นแทชเชอร์แทนฉันดิฉันอยากเล่นไลออนวะ
ก็ได้ อยากเปลี่ยนหัวแทชเชอร์มากเลย
แต่ฟินก้าก็อยากเล่นจังเลย I am a lion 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 แปลว่าสิงโตหรือเสือ
ไฮบาน่า
แปลว่าอะไร
สิงโตดีครับ
เก่งมาก เคยหลอกหลานเว้ยไลออนแปลว่าเสือนะลูก
โอ้โห
ไม่ใช่หลานจำผิดตลอดชีวิตนี่โอ้โหตาย
Need to locate the hostage.
ตามหาตัวประกันนะครับ เราต้องช่วยเหลือตัวประกัน จากคนเลวเราจะไปดูชั้นใต้ดินนะจ๊ะเอาแต่เพื่อนอยู่แล้วขึ้นไปชั้นหนึ่งแล้ว
ชั้นสามไม่มี
งั้นแปลว่าอาจจะสอง
สองเบลผ่านเมื่อกี้ไม่มีเสียงนะ
แน่ๆมีเดี๋ยวจะได้ยินเสียงอยู่เนี่ย เบดเมนต์เหรอ
เบสเมนต์โอเค
โอเคใจไป โอเคงั้นแสดงที่เจอ
Basement จริงด้วยไม่ได้แดก เฮ้ย
10 seconds to go. 5 seconds.
เออโอเค basement เข้าง่ายหน่อย
You are clear to engage. Find the hostage and proceed to extraction point.
เช็ค
Sending my drone out. Rabbit located.
โอเค ใครแย่งน้องยิงกล้อง
มาทำไมตรงนี้ไปเข้าตรงอื่น
ตรงไหนไปด้วย
ตรงนี้
อุ้ยมีคนยิงมามีคนยิงมามีคนยิงมา
Drone structure right now.
เออ เฮ้ยทำไมตรงนี้มันเหมือนเปิดไว้วะ
เพื่อนเราเข้าทางนี้เหรอขอดูโดรนแบบ เทเชอร์อยู่ไหน
เดี๋ยวนี้ฮะ
เทเชอร์มานี่
แป๊บนึงครับผม
แต่มีหน้าต่างอีล่าอยู่นี่หว่า
กำลังบุกเข้าอยู่ครับ
อยากให้ปาระเบิด EMP มากเลยไปอยู่นู่นทำไมเนี่ยเอ้ย เขาอยู่นี่กันหมดแล้ว
จะมาบุกอ่ะ
ไม่นะพี่ป้านะ
Stair, stair, Cavilla stair.
คาเวล่านั่นไงว่าแล้ว
แกมพังแล้วเอ้าเย่เวลาตาย
ออกมาดีครับมาก็โดนระเบิดอ่ะ ไม่ได้สักตัวตรงนี้มีคาเวล่า
One Op 4 remaining.
สวยครับผม
โอ้ย
Op 4 eliminated.
ไม่ทำอะไรเลยว่ะ
ใช่ไม่ได้ทำอะไรเลย <laughs> นอนเป็นหาส่วนตัวเลยนะไอ้เหี้ย
ได้ไปฝ่ายกันแล้วเว้ย
นอนแม่งเอาขามาไขว่ก็บนดีเชี่ย
ห้องครัว
ตายตาย
อยากเล่นฟรอส ได้ไหมได้เนี่ย
Frost Tap ได้ครับ ชั้นหนึ่งอ๋อห้องนั้น
แต่แคสเซิลก็อยากเล่นอะฟรอสละกัน เธอจะอะไรมาเล่นอะ
<laughs> ยังไม่รู้เลยตอนเนี้ย ยังคิดคิดอยู่
แคสเซิล นี่แอมมั่วมาให้เนี่ย
ทาเคดะ94
เจวอ่านเทคดาว่ะ
เด็กได้
<laughs> เจเทคดา ทำไมเจคะแนนต่ำเตี้ยเร่ดินอยู่คนเดียววะ
ไม่ทำนะ กำลังดี
Fortify the room.
พี่โหล
You need to keep the hostage secure.
คะแนนเขาเรียกว่ากำลังน่ารัก
เจบาร์ แต่ได้พอสก่อนนะจ๊ะ
แต่ได้ถุงมือแคทเทิลที่หมายโคตรเท่
อือฮึ
ไปก็ได้ในฟอร์ตรงนี้หน่อย
หมดแล้ว
ของสำคัญนะตรงเนี้ย
พูดถึงวันนั้นน่ะ เจลอะเล่นเว้ยแล้วเจอทีมอะไม่เล่นฟอสทั้งทีมเลยแบบ หงุดหงิดมาก
What เขาอาจจะ challenge อะไรอยู่ป่ะ
อุตส่าห์ มันก็ไม่ใช่เรื่องปะวะ
10 seconds left.
หาไม่เจอหรอกว่าอยู่ไหนโอ้ยเขามีไฟว่ะ
5 seconds left.
อืม
หลบไปหลบไปหลบไปไม่เอาเอาอันนี้
Hostage location secure.
นี่คือคำขอร้อง
Hostage was not located.
วางกับดักไปเลยนี่เน่ แล้วก็ตรงนี้อีกอันนึง นี่เน่
Deploying welcome mat.
ตรงนี้ไม่มีคนแปะจริงดิ
ไอ้เหี้ย
อย่างวะ อย่าบอกนะเป็นตอนกำลังแปะอยู่อะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
มีนั่นว่ะ
มันมีไอ้นี่ไงคือมันมีแจ็คเกิลกับสเลดใช่ปะ ทีเนี้ยเบลอะ
Op 4 has eyes on the hostage.
เห็นสเลดผ่านกล้องก็เลยเล็งสเลดแล้วแจ็คเกิลแม่งมาซ้ายหันกล้องไม่ทัน
แพ้แล้วล่ะ
เอ้ยแพ้ไม่เป็นไรคิดว่าให้คะแนนสักคะแนนหนึ่ง
ไม่ดีมั้ง
มีคนส่งตัวปลอมเข้ามา
ฉันชื่อฟรอส โอ้ยโอ้ยโอ้ย ตัวจริงนี่หว่า
โอ้ my god
One friendly operator remaining.
โอ้โหแพ้ขาดลอยเลยว่ะรอบนี้
All friendlies were eliminated.
เกมขึ้นมาเลย
ถึงก็แบบว้าว
เฮ้ยเราไม่ยอมเราต้องคุ้มกันให้แน่นหนาเว้ย
ขำฮิบานะเมื่อกี้ เหมือนเล่นอีเวนท์ที่แล้วแล้วแบบไปเติม battle pass อะ
เราจะต้อง
ได้ไปแค่เสื้อข้างบน
ชั้น3เหรอ ห้องนี้เหมือนไม่คุ้นเลยอะ เอาอะไรไปเล่นดี
ก็เราไม่เคยเล่น hostage ชั้นเนี้ย
เอาอะไรมาให้มันแช่ม
มอสซี่แม่ง
มิวไหม
ก็ดีอะ
แคทเทิลดีกว่าวะ
แพทเทิร์นเหรอ แพทเทิร์นจริงปะ
เอามาแล้วเนี่ยไม่สนเลยด้วยเนี่ย
อ่านเสียงออกเสียงให้ดีเว้ย castle
แคสเทิล
เพราะว่าถ้า cattle อ่ะมันจะแปลว่าไอ้พวกแบบ เขาเรียกว่าอะไรวะพวกผู้หญิงที่อยู่ตามผับตามบาร์ที่เขาแบบ ประมาณว่า you cattle อ่ะ
แล้วถ้าแคสเทิลล่ะ
นางหมูตัวเมียอะไรอย่างเงี้ย
แล้วถ้าแคสเทิลล่ะ
ปราสาทไง
Fortify the room.
แล้วยัง อ่านแคสเทิลหรือ
You need to keep the hostage secure.
แคสเทิลอ่ะ
castle
โอ้เรียกยากจริง
ห้ามออก cat
แคทแมวแล้วกัน ง่ายดีอะไรว่าใครติดตั้งแมลงไว้วะ
นั่นเอง
แมลงของไอ้นั่นเหรอ
เรียบร้อย ได้แล้วหนึ่งตัว โดรน เห็น skin ตัวเองแล้วเครียดว่ะ
แปะให้หมดไม่ต้องเข้ามา ใครเอาโดน
โดนได้เลย
10 seconds remaining.
ไอ้เหี้ย
<laughs> ฉันถึงบอกไงว่าเอ้าแล้วใครเอาอะไรผ่านไปวะเมื่อกี้ที่วะ
5 seconds.
โดนกู
<laughs> โดนวิ่งออกไปข้างนอกแล้ว
Hostage was not located.
<laughs> น้องถูกหายไปแล้ว
ไอ้เหี้ย
<laughs> ด่าเขาทำไมเขาเป็นคนปิดเองก็เธอพุ่งออกไปเองอ่ะ
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวคือเบลด่าตัวเองเนี่ยแหละไม่ได้ด่าคนอื่น
ขับขันไปปิดอะไรตรงนั้นเอามาข้างใน ขังตัวเองอยู่ในห้องเลยแหละไม่ไปไหนแน่นอน เบล what happened
เวรกรรมเหี้ยของกูอีกแล้ว
อุ้ยมันยิงกล้องเราอ่ะ โอ้ยฝั่งนี้มันจะแช่งแล้วถ้างั้นอ่ะ โอ้โหออกกันไปทำไมเยอะแยะวะ ดูกล้องให้ด้วยถ้างั้นอ่ะ
แต่แค่ ไอ้
อยู่โฮโฮก็ไม่ชอบเว้ย
ฉันไม่ชอบอยู่เฉยๆอ่ะฉันชอบวิ่ง ถึงตัวจริงจะชอบอยู่เฉยๆก็เถอะ
โหไว้โว้ย
ใครมาใส่เลเซอร์มาวะ
ไม่รู้เหมือนกัน
มึงกะฮิปไฟเต็มที่เลยใช่ไหมนะ
มองอะไรลง อยู่นั่นกันเหรอ โอ้ยมีคนยิงเท้า
ทะเลแน่นอน
One friendly remaining.
เออ
เสลดเลือดโลมากเมื่อกี้กำลังดูมุมซ้ายล่างอยู่แม่งเอ้ย
Be advised, Op
โอ้โหสองตัวดันหอก
visual on the hostage. All friendlies were eliminated.
แก ทำไมพอ เราเป็นฝ่ายกันแล้วเรากันไม่ได้กันเลยวะ
Mission failure.
ฮะเรากาก
แล้วประเด็นคือฉันไม่ได้ฆ่าใครเลยอ่ะก็อย่างว่าฝั่งนู้นเวล100ก็บอกแล้วดูเวลฉันที่60แบบ
เห็นปะ
ฉันมันไก่อ่อนวะ ฉันมันไก่อ่อนห้องครัวห้องตะกี้เลยเอาอะไรไปเล่นดีวะ
<laughs> เอาจริงแป๊บ
มิวดีไหมมิว ต้องการมิวไหม
ปกตินี่จะไม่เอาจริงนะ เอาก็ดีครับ แต่ไม่ต้องไปแปะเลยเพราะนะเดี๋ยวไปแปะเอง ปกติจะไม่เอาจริงเวลาเล่นแคชชวลแต่แบบ ไหนๆเจลก็อัดแล้ว <laughs> เดี๋ยวแพ้ลงช่องแล้วแม่ง
แพ้แหละดูท่าทาง
น่าเกลียด ไม่แพ้
แพ้ เข้าขันสกินเทพอะลูกกระตาแบบ
หน้าแทง
ไม่ ฉันเจ็บ เจ็บใจเหลือ เกิน
Fortify the room. You need to keep the hostage secure.
เดี๋ยวไปวางเลยเอ้ยไปวางแจมตามประตูก่อน
วางเอ้ยวางสิจ๊ะ
The hostage location is
อะ
น่ะ
ไว
compromised. Get ready.
ไม่ทันละ
จังวะ พี่จัดให้ นี่แน่พี่ไม่ชอบพี่ไม่ชอบ
What is your skill Claymore What
ยังไม่ได้แปะ reinforce เลยว่ะ
10 seconds.
แต่แจมก่อนนะเฮ้ยไม่เจอเอาแจมออกเอาแจมออกเอาแจมออก
5 seconds left.
ออกไหน
เนี่ย
อ๋อเบลใจนั่นเหรอ
ใช่
Hostage location compromised. Prepare for assault.
เจอแปะ reinforce
ถ้าของเบลพังแล้วเจลค่อยมาใส่ โอเค โอเคเลือกยาใช่ไหม โอ้ย โอ้ยไม่มีใครเลยฟอตรงนี้เลยเหรอ
ตรงไหน อ๋อฉันเหลือหนึ่งเดี๋ยวให้ อ๋อไม่ได้นี่
เร็ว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 
ตรงไหน
ตรงเนี้ย
คุ้มกันด้วยนะ
คุมกันอยู่ครับ
แปะ แปะแจมตรงนี้กัน โอ้ยใครแฟด โอ้ยใครแฟดโอ้ยใครแฟดโอ้ยเลือดหมอ
โดนอะไรเยอะแยะเลย
หมอ หมอหนูไม่อยากตาย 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 โอ้โหยิงเลยไม่ได้ โอ้ยยาเพื่อนโอ้โห แพ้แล้วงานเนี้ย โฮไว้โฮไว้ทุกท่านโฮไว้โฮไว้ ทุกคนนิ่งไว้ เหลือ2คนเราต้องแช่ไม่ได้ หมามาเรียกเลยแม่มา โอ้ยแฟด ใครเอาปลาแฟดแล้วเขาไม่เข้ามาวะ
โอ้ยเหี้ยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยมันมีตรงนี้ด้วยเหรอ
แพ้แล้ว
One friendly remaining. Op 4, last operator standing.
นอน ไว้นอนไว้นอนไว้
จบแล้ว
อีกตัวนึงก็โลพอควรอ่ะ ถ้ามันเดินเซ่อซ่ามันก็โดนขับขันตายอยู่ดีอ่ะ อย่าออกสิ ขวาเจียวหลบเจียวหลบไปด้านนู้นหลบไปด้านนู้นหลบไปด้านนู้น ถ้าคานโดดทำไมเราค่อยๆ ค่อยๆไปทำไมไปเลยอ้าวมันรู้แล้วอ้าว
ยังไงก็แพ้อยู่แล้วแหละ
มันจะไม่แพ้หรอถ้าไม่ยิงซ้อนไปเมื่อกี้ จะออก
อ้อมมานี่บอก
อ้าวยังไง ขวาเมื่อกี้มันโผล่มาแล้วน่ะมันอยู่ในห้องแล้วน่ะ
ลนน่ะ
15 seconds left.
เออ
Friendlies victorious. Hostiles eliminated.
หมาก็เรียกแม่ก็เรียก ทวิตเหรอ เย้จบด้วยได้ค่า1คิวเท่านั้น กับขานโคตรเท่ หมานี่ก็เรียกจริงๆ
มันเป็น Assassin's Creed เหรอ